ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินฺธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี วันคืน ที่เราพากัน นับกันอยู่ทุกวันนี้ เรียกว่าอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง แล้วก็ วันที่เราพากัน นับกันอยู่ทุกวันนี้ เมื่อไรเมื่อไรก็นับกันอย่างเก่า แต่ว่าชีวิตของคนเราเนี่ย มันก็เลื่อนไปคือจาก ความเป็นเด็กก็มาเป็นหนุ่มจากเป็นหนุ่มก็ไปเป็น มีครอบครัวจากมีครอบครัวก็เฒ่าแก่ชราการ บิดามารดาปู่ย่าตายายของเราก็ เสียชีวิตไปเป็นจำนวนมากไม่ช้าก็ต้องถึงเรา อย่างนี้ ถ้าหากว่าพูดอย่างนี้มันก็ดูรู้สึกว่าน่าหวาดเสียว แต่ว่าทุกคนน่ะ ไม่ยอมรับความจริง คือสิ่งที่ อาตมาพูดมาเนี่ย มันเป็นความจริงที่ว่า เราจะต้องเกิดมา แล้วต้องแก่แล้วจะต้องตาย ทีนี้ความตายนั้น ไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหนรู้ไม่ได้ เพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ตรัสว่าอัจเชวกิจจมาตปัง กิจสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลรีบทำเสียในวันนี้ทีเดียว โกยัญญะมรณังสุเว ใครเล่าจะรู้จักว่าความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้ แล้วว่าเชวกิจจมาตปังโกยัญญะมรณังสุเวนะหิโนสังครันเตนะ มหาเสเนนมัจจุนา เพราะว่าพระยามัจจุมันมีกำลังอันยิ่งใหญ่ ไม่ว่าใครๆก็ไม่สามารถที่จะสู้มันได้ จะเป็นพระราชามหากษัตริย์จักรพรรดิ หรือจะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีหรือจะเป็นคนยากจนวณิพก หรือจะเป็นใครก็ตาม จะไปต่อสู้กับพญามัจจุราชย่อมสู้ไม่ได้ต้องตายทุกคน เมื่อเป็นเช่นนั้น พระองค์จึงได้ทรงตรัสเตือนว่าอเชวกิจมาตปัง กิจสิ่งใดที่เป็นบุญกุศลรีบทำเสียในวันนี้ทีเดียว โกยัญญะมรณังสเวใครเล่าจะรู้จักว่าความตายจะมาถึงเราในวันพรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนมัจจุนาพญามัจจุราชมันมีกำลังอันยิ่งใหญ่ นี่คือคำดำรัสเตือนพวกเราเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลายว่า อย่าพากันประมาทอย่างน้อยที่สุดในศีลห้าก็ให้มีอยู่ในตัวของเรา ศีลห้านั้นคือการไม่ฆ่าสัตว์และฆ่ามนุษย์นี่เป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง การที่ไม่ลักไม่ขโมยไม่ถือเอาของที่คนอื่นเขาไม่ให้ อย่างนี้เป็นศีลห้าข้อที่สอง ข้อที่สามนั้นคือกาเมสุมิจฉาจาร ไม่ประพฤติผิดรูปเมียคนอื่น อย่างนี้ เป็นข้อที่สาม ข้อที่สี่คือ การที่ไม่โกหกหลอกลวง มีความสุจริต อย่างนี้เป็นข้อที่สี่ ข้อที่ห้าคือการไม่กินเหล้าเมาสุรายาเสพติด ทั้งห้าข้อนี้ เรานับไปตั้งแต่ข้อที่หนึ่ง ถ้าหากว่าเราไม่ฆ่ากัน มนุษย์เนี่ยเราไม่ฆ่ากัน สงครามก็มีขึ้นมาไม่ได้ ก็เพราะว่าเราไปล่วงละเมิดศีลข้อนี้ มีการมีผูกพยาบาทอาฆาตจองเวร ฆ่ากันมันก็เป็นเรื่องวุ่นวาย เวลานี้ก็วุ่นวายก็เพราะอันนี้ต้องมีตำรวจต้องมีทหารต้องมีอะไรสารพัด กองรบที่จะต้องต่อสู้กันอย่างมโหฬาร ไม่รู้ว่าจะตายกัน อย่างมากมายเช่นอย่างสงครามเกิดขึ้นแต่ละครั้ง ทำความเดือดร้อนให้แก่คนทุกหย่อมยาก อีกอย่างหนึ่งก็คือการลักการขโมย ถ้าหากว่ายกเว้นซะได้แล้วเนี่ย มันจะมีความสุขอย่างยิ่ง อาตมาเคยธุดงค์ไปที่ พวก เขาเรียกว่าพวกไทยใหญ่ แล้วก็ไปเห็นเขา ขายของ เขาเขียนว่าอันนั้นราคาเท่านั้นอันนี้ราคาเท่านี้ แต่เจ้าของไม่ได้อยู่บ้านเปิดประตูไว้ใครอยากได้ก็ไปซื้อเอาแล้วก็มีตู้ใส่เงิน ราคาเท่านั้นเขาก็ใส่เงินในตู้ ตอนเย็นมาเขาก็มาเก็บก็ไม่มีใครขโมยเรียกว่าอยู่เย็นเป็นสุขกันพวกไทยใหญ่จำพวกนั้นเคยไปเห็นหน้าอัศจรรย์อยู่ เพราะฉะนั้นการลักการขโมยนี่มันเป็นเรื่อง ทำลายความสงบมากมายทั้ง ไม่รู้เรียกว่ามีขโมยทุกหย่อมหญ้าอย่างนี้มันก็ เรียกว่าผิดศีลข้อที่สองนี่ก็เดือดร้อนกันทั่วหน้า ผิดศีลข้อที่สามก็ยิ่งร้ายกาจขึ้น ไม่ว่าลูกใครเมียใครผัวใครอะไรต่างๆ ก็พากันไปล่วงละเมิดเมื่อล่วงละเมิดขึ้นมามันก็จะต้องมีการ ต่อสู้กันแล้ว เมื่อต่อสู้กันมันก็ต้องฆ่ากัน อย่างนี้ความเดือดร้อนมันก็เกิดขึ้น เรียกว่าไว้ใจกันก็ไม่ได้ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ข้อที่สี่คือการโกหกหลอกลวง การโกหกหลอกลวงการคอร์รัปชันอะไรต่างๆเหล่านี้ มันถ้าหากว่ามีแต่การหลอกลวงโกหกคอร์รัปชันกันมันก็วุ่นวาย แล้วก็วุ่นวายไม่รู้จักจบ ไม่รู้จักจบเมื่อไม่รู้จักจบมันก็ มีแต่สะสมความวุ่นวายขึ้นมาใน พวกในหมู่เรา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ายกเว้นซะได้คืออย่าไปโกหกหลอกลวงอย่าไป คอร์รัปชันอะไรเหล่านี้ทุกคนก็สบาย แล้วข้อที่ห้าคือการไม่ดื่มกินซึ่งสุรา สุราก็เป็นเรื่องให้เกิดวิวาทให้เป็นเรื่องให้ สุขภาพร่างกายทรุดโทรม แล้วก็ทำให้มีการ อยู่ไม่เป็นสุขอ่ะ วันก็กินเหล้าวันก็กินเหล้ากินแล้วก็เมาเมาแล้วก็ขับรถคว่ำตายกันไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ นอกจากนั้นก็มียาเสพติด คนที่ไปกินยาเสพติดแล้วก็หมดอนาคตแล้ว เรียกว่า ไม่เป็นคนไม่สมบูรณ์แล้วเพราะฉะนั้นศีลห้าเนี่ยถ้าหากว่ารักษาไว้ได้เนี่ยความสุขจะเกิดขึ้นไม่รู้ จะพรรณนาว่าอย่างไร อย่างไรก็ตาม พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงแสดงไว้อีกข้อหนึ่งว่า อธิ จิตเตจะอาโยโค การประกอบการทำสมาธิทำจิตให้ยิ่ง การทำสมาธิทำจิตให้ยิ่งเนี่ยมันดีมากๆเพราะว่าเมื่อทำจิตแล้ว จิตก็เมื่อทำสมาธิแล้วจิตก็สงบ แต่ก่อนไม่ได้ทำสมาธิก็มีแต่อารมณ์ อารมณ์เหล่านี้ก็มาเข้าหมักหมม กลายมาเป็นการที่เรียกว่าทำผิดศีลธรรมขึ้นมา แต่เมื่อเวลาที่เรามาทำสมาธิเราก็นึกพุทโธอารมณ์เหลือล้นก็หมดไป เมื่อหมดไปแล้วจิตก็สงบจิตสงบแล้วก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้ว ก็เกิดพลังจิตเมื่อเกิดพลังจิตแล้วก็สามารถควบคุมจิตใจได้ สามารถที่จะพัฒนาจิตใจของเรานี้ให้สูงขึ้น กลัวบาปกลัวกรรม แล้วก็สามารถที่จะสร้างศีลห้าให้แก่ตัวได้ในเมื่อทำสมาธิมีพลังจิตเพิ่มขึ้น เมื่อพลังจิตเพิ่มขึ้นมาแล้วนี้ มันก็สามารถควบคุมจิตใจได้ก็เป็นประโยชน์มหาศาล เพราะว่าการที่ควบคุมจิตใจไม่ได้นั่นเอง คนเราจึงได้มีความขัดแย้งมีอะไรต่ออะไรความเห็นไม่เหมือนกันไม่ลงรอยกัน ก็ขัดแย้งเมื่อขัดแย้งมันก็เกิดเรื่องใหญ่ เรื่องมันน่ะนิดเดียวเท่าหัวไม้ขีดไฟ มันก็ทวีขึ้นมาเป็นเรื่องใหญ่โตกลายเป็น สงครามก็เพราะความขัดแย้งนี่เอง เพราะอะไรเพราะว่าการควบคุมจิตใจของตนไม่ได้ เพราะว่าจิตไม่เป็นสมาธิไม่มีพลังจิตมันก็ควบคุมจิตใจไม่ได้ แต่ทีนี้ถ้าหากว่าเรามาทำสมาธิซะ พลังจิตนี้มันก็จะสะสมขึ้นมาในตัวของเรา เมื่อสะสมขึ้นมาในตัวของเราแล้ว มันก็มีกำลังมากเมื่อมีกำลังมากก็ควบคุมจิตใจได้ ความขัดแย้งเกิดขึ้นเป็นธรรมดาจะต้องมี เมื่อความขัดแย้งเกิดขึ้นก็ลดระดับลงไปพ้นขีดอันตราย เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อโลก เป็นประโยชน์ต่อสังคมที่มี ความอยู่เย็นเป็นสุข ด้วยเหตุนั้นเองพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแสดงว่า ดันตัง พระองค์ได้ทรงแสดงว่า นัตถิสันติปรังสุขขัง ความสุขเสมอด้วยความสงบไม่มี ก็เพราะเหตุที่ว่าเมื่อทำสมาธิแล้วมันก็เกิดความสงบความสงบเราก็ได้ลิ้มรสความสุข เมื่อต่างคนต่างได้ลิ้มรสความสุขพลังจิตก็เพิ่มขึ้น บุคคลเหล่านั้นก็จะเกิดศีลธรรมขึ้นมาเป็นหมู่เป็นคณะครอบครัวก็เป็นสุข สังคมก็เป็นสุขประเทศชาติก็เป็นสุขโลกนี้ก็เป็นสุขก็เพราะเหตุที่ทุกคนสามารถสร้างพลังจิตให้แก่ตนด้วยการทำสมาธินั่นเองสวัสดี
สาธุ